สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของเรา เราก็เลยชวนกันไปไหว้พระแถวแถวบ้านนี่แหละ เป็นวัดชื่อวัดว่า วัดอะไรวะเต้วัดโฝกวง
มึงเป็นคนเลือกเองไม่ใช่มึงจำชื่อไม่ได้
เป็นชื่อวัดโฝกวงซันโฝกวงซันนะคะ
วัดโฝกวงซัน เป็นวัดสาขาจากไต้หวัน ตั้งอยู่ที่ถนนคู้บอน เขตคลองสามวา กรุงเทพ
ไกลไหมคะพี่เต้
ไกลครับ
อยู่ย่านไหน
มันอยู่มันต้องไปทางเส้นหทัยราษฎร์นะครับมัน ที่บิ่มเดินไปมันคืออยู่คูบอนใช่ไหม
อ่าฮะใช่ใช่บอกว่าอยู่คูบอน
เออ แต่คุณชื่อมาตั้งนานแล้วว่าคูบอน อยู่แถวๆนี้แต่ ไม่เคยจำได้ว่าคูบอนอยู่ตรงไหนสักที
นี่เขาบอกว่า คลองสามวาคูบอนก็คือวันนี้เราเที่ยวตามลิงก์นี้เลย ก็คือท่องกรุงย่านคลองสามวาคูบอนมันจะมี4จุดแวะเที่ยว เป็น2จุดเป็นวัด แล้วก็2จุดเป็นคาเฟ่เราคิดว่าเราจะไป2วัดแต่ไปคาเฟ่เดียวอะแก เพราะว่าอีกคาเฟ่หนึ่งมันเป็นแบบธรรมดา
อืม
แต่อีกคาเฟ่หนึ่งอะสวยถ่ายรูปสวยชื่อคาเฟ่ว่า เออ ไม่บอกดีกว่ามั้งถ้าจะหาไม่เจอแบบเนี้ย <laughs> ชื่อคาเฟ่ว่า Low Battery Cafe
อ๋อ
เหมือนคนนี้เลยค่ะ Low Battery มาตั้งแต่เช้าแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยแต่เมื่อวานทำงาน เมื่อวานความจริงเมื่อวานงานเมื่อวานไม่เหนื่อยนะแต่ว่า มันเหมือนมันยังพักได้ไม่พอ
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ๊ยมองไม่เห็น อันนี้คืออะไรอ่ะ
มัน อันนี้เหรอเอาจริงๆจำชื่อเรียกไม่ได้อ่ะมันเคยเห็น พี่มดดำเขาได้มาแล้วเขาก็
อืม
คือมันได้มาแล้วมันมูอะไรเงี้ย
อ๋อ ประมาณว่าเป็นมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ทำให้ชีวิตดีขึ้น
คืออะไร ทรงเหมือน โลงศพจีนนะแก
ใช่ มันคือโลงศพ ไม่ว่าอะไรนะจำชื่อจีนไม่ได้ขอโทษด้วยมันเป็นโรงจำปาแหละเล็กๆแล้วก็ เห็นพี่มดดำบอกว่าให้เขียนชื่อ ใส่ชื่อตัวเองอะใส่ลงไปในนี้หรือถ้ามีบริษัทอะไรเงี้ยก็เขียนชื่อบริษัทใส่ลงไปในนี้แล้ววางไว้ที่โต๊ะทำงาน แต่ตอนแรกอะพี่มดดำบอกว่าวางไว้ที่โต๊ะทำงานแล้วจะดี
อ๋อ อ่า
ผ่านเวลาไป
อ่า
ไปเห็นอีกเทปหนึ่งพี่มดดำบอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ควรวางไว้โต๊ะทำงานควรวางไว้บนรถที่มันมีการเคลื่อนไหว
มันแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไร ไอ้นี่ไลฟ์สไตล์ของคนการใช้ชีวิตของคนหรือเปล่า
มันต้องอยู่บนที่ที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา
อ๋ออ่ะ
มันถึงจะดี
แล้วทำไมตอนแรกแกถึง
ถ้าอยู่บนโต๊ะ มองจริง
ก็ต้องเลื่อนโต๊ะไปมาทั้งวันอย่างเงี้ยเหรอมันถึงจะได้มีการเคลื่อนไหว
อาจจะอันนี้ไม่แน่ใจข้อมูล
มันก็ยังเล่นจี้กับมุกเลื่อนโต๊ะทำงานทั้งวันเนี่ยนะเตะ
เอากูจะไปรู้ไหม
โอ้ยอี low battery
ไม่รู้
อลังการมากจริงๆด้วยดูสิ โอ้ตื่นเต้น โอ้ ไม่อะไม่ตื่นเต้นนะถ่ายรูปก่อนเลยอ่ะไอ้ปากไม่ตรงกับใจ
เข้า ส่ง ส่งให้พี่อาร์ตดูว่าอยู่ไหน
โอ้โห
อ๋อจะให้ส่งให้ดูไหม
โอ้โห
จริงๆใช่
โอ้โห
จริงๆนะ
ไปค่ะเราเข้าไปดูข้างในกัน สวยมาก ในรีวิวบอกว่าเหมือนวัดอะไรสักอย่างที่ประเทศไม่ใช่สิที่ไต้หวัน ซึ่งก็ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆดูสิ
ไม่ใช่ว่าโฟนะโฟ
โฝ
อืม
โฝกวงซัน
เพราะมันตัวโอปอปลาวอแหวน
เขาจะให้เราถ่ายได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
เข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ข้างในมันจะมี พระพุทธเจ้าสามพระองค์เป็นพระพุทธรูปทองคำทั้งสามพระองค์เลย
อืม ยิ่งใหญ่มากจริงๆนะ แบบ ดูสิ ให้ดูรอบๆสวยเลยแหละ
ที่สำคัญคือร้อนมากด้วย
เข้าวัดเขาไม่ให้ว่าบอกว่าร้อน
อ้าวแดดมัน ออกมาขนาดนี้จะบอกว่าหนาวจังเลยโอ้ยหนาวหนาว
อะไรเนี่ยเข้าวัดจะมาร้อนอะไรนี่สิ นี่ข้างๆตรงนี้เห็นไหมมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าแม่กวนอิมตรงนั้นกัน ซึ่ง
ไต้หวัน ไม่เคยไปไต้หวันอะ
น่าไปนะ
เลยไม่รู้ว่า
เราก็ไม่รู้แต่เมื่อกี้เรามีความรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนแบบ
เหมือนไหม
โถงที่แบบพระราชาแบบซีรีส์เกาหลีโบราณที่เราดูอะที่แบบพระราชานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าบรรดาเขาเรียกอะไรนะเสนาบดีทั้งหลายให้ความเคารพ ทำไม อะไร
อ้าวกูมึงก็พูดไปสิกูก็ถือให้มึงบ้าง
เมื่อกี้กำลังบอกว่าตรงเนี้ยมันเหมือนซีรีส์เกาหลีโบราณที่พระราชาขึ้นมานั่งตรงนี้เสร็จแล้วข้างหลังก็จะมีบรรดาเสนาบดี อยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยซึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่อินกับไต้หวันเราไม่เคยไปไต้หวันไงเราดูแต่ซีรีส์เกาหลีเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันสวยจริงๆนะทุกคนอยากให้มา ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรเพราะมันใกล้บ้านเรามากแต่เข้ามาจริงๆแล้วแบบก็ว้าวอยู่นะ เมื่อกี้เข้าไปไหว้ พระพุทธเจ้าสามพระองค์ข้างในมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเราจะเดินไปเราเดินเข้ามาเราไปทางขวาเนาะจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมเพราะว่าตัวเบมเนี่ยนับถือเป็นลูกศิษย์เจ้าแม่กวนอิมตั้งแต่ เกิดค่ะเดี๋ยวจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันข้างหน้าเมื่อกี้แอบให้ดูแล้วองค์ใหญ่มาก นี่นะคะแล้วนอกจากที่จะเป็นฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมสีทองทองด้านบนแล้วข้างล่างก็จะมี องค์เจ้าแม่กวนอิมในปางต่างๆ อยู่รอบเลยค่ะเดี๋ยวพาดู เมื่อกี้นะคะเข้าไปไหว้ องค์เจ้าแม่กวนอิมข้างในมาแล้วนะคะแล้วก็เข้าไปถามพี่เจ้าหน้าที่ข้างในพี่เขาข้างในว่าเจ้าแม่กวนอิมที่ประดิษฐานเนาะเขาใช้คำว่าประดิษฐานนะแก
ใช่ใช่
ประดิษฐานอยู่รอบองค์ใหญ่เนี่ยที่ไปถ่ายให้ดูเป็นองค์สีองค์ปูนอะนะ รอบๆน่ะมีทั้งหมด32ปางแต่พี่เขาบอกว่า32ปางเนี่ยยังไม่ใช่ปางทั้งหมดขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะเพื่อนๆก็คือเจ้าแม่กวนอิม มีปางเยอะกว่านั้นเยอะมากแต่ว่าที่เขาเรียกอะไรนะอ้างอิงได้ก็คือ32ปางค่ะ สวยงามมากจริงแนะนำให้มานะคะถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรแบบนี้หรือแบบ ศรัทธาหรือว่าอยากมาเที่ยวหรืออยากมาชมก็คือเป็นวัดที่สวยมากจริงค่ะเป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่เพิ่งรู้จัก ใช่ไหมคะพี่เต้
ใช่ครับ
หายง่วงหรือยังคะ
หายแล้วครับ
ทำไมเต้ แกเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เห็นผีแค่ ดูเหงามากเลยจะ
คือตอนเนี้ยมาถึงแล้วเนี่ย วิหารเสด็จพ่อพระศิวะ แต่ว่าเต้ไม่ยอมลงไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ยอมแค่ถาม อยากรู้ว่าจะเข้าจริงใช่ไหม
ก็เข้
ดูไม่มีคนเลย
าไป
ดูทุกอย่างปิดหมดเลย
ไหว้ก่อนไงไปถ่ายรูปไปไหว้ มีใครรู้จักที่นี่บ้างอ่ะ
เอามือออกหน่อยมาแบบนั้น
เมื่อกี้ก็ขึ้นไปไหว้ องค์พ่อพระศิวะข้างบนมาแล้วนะคะ ซึ่งเรามาจากตรง วัดฟออะไรนะฟอโกซัน
วัดโฝกวงซานโฝกวงซานโฝกวงซาน
ไม่ถึง10 นาทีเนาะไม่ไกล ตรงนี้คืออยู่ที่คูบอน27 แยก 27 เปิดแมปมาได้เลย แล้วก็มาเนี่ยก็จะเห็นองค์พ่อพระศิวะองค์ใหญ่ องค์ใหญ่มากสีทองตั้ง งานตั้งแบบสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ ที่เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ข้างล่างวิหารก็จะมีองค์เทพต่างๆ มีพระพิฆเนศพระแม่กาลีองค์เทพต่างๆ ซึ่งตัวบิ่มเองไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เลยขึ้นไปกราบ ไหว้พ่อพระศิวะมาอย่างเดียวข้างหลังนี้ก็มี น่าจะเป็นอ๋อไม่แน่ใจเลย น่าจะเป็นองค์รูป พระพุทธเจ้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็ประมาณนี้ใครอยากมาเที่ยวก็ลอง ปักหมุดในแมปแล้วก็มาได้เลยกับวัดเมื่อกี้กับตรงนี้ใกล้กันค่ะ ทริปขัดใจเต้มากเลย จริงๆมันต้องเย็นกว่านี้ ร้านกาแฟเมื่อกี้มันเงียบมัน ค่อนข้างแคบนะเต้เนาะ
ใช่
ก็เลยตอนแรกก็จะเข้าไปคุยกันในร้านนี่แหละจะแนะนำโน่นนั่นนี่แต่ว่ามันด้วยความเงียบเราก็เลยเกรงใจโต๊ะข้างๆโต๊ะข้างๆก็เลยไม่ได้แบบพูดคุยในร้าน
ใช่
บรรยากาศดีนะคะร้านสวยถ่ายรูปสวยแต่ถ้าเกิดมาช่วงไม่มีคนได้ก็จะดีเพราะว่าพอคนเยอะก็กลายเป็นว่า เกรงใจเราไม่กล้าแบบ ไม่กล้าพูดไม่กล้า คุยกันในนั้นเสียงดังมากด้วยความที่แบบมันแคบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแคบๆเสียงมันก้องก็เลยไม่พูดไม่คุยกันในนั้น
เสียงมันก้องด้วย
ก็ประมาณนี้มันเป็น
ดูรถให้หน่อยได้ไหมให้ท่านผู้ชมดูรถให้หน่อย
ดูรถให้หน่อยค่ะ
ท่านผู้ชมบอกหน่อยว่า
ดูรถแป๊บนึงนะคะ
รถมายัง
แป๊บนึงนะคะให้แท็กซี่คันนี้ไปไม่ได้อีกไกลเลย เหมือนเขาจะจอดให้เราเลยอ่ะ
อ้าวท่านผู้ชมบอกหน่อยเร็ว
คันนี้ไปแล้วก็ไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมดูรถให้นะคะโอเค
ครับท่านผู้ชม
ก็คือวันนี้ก็คือเรามาใกล้ๆแถวบ้านนี่แหละมันเป็นรูทของเส้นคูบอนรามอินทราซึ่งก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคูบอนหน้าตาเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ไอคนข้างๆก็เพิ่งรู้คนข้างๆนี่แล้วอย่าเลยอยู่นิมิตใหม่ใกล้ๆคูบอนนี่เองเพิ่งรู้ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบนี้ก็ตามมาได้ ชอบแบบเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะ happy มากส่วนเส้นคูบอนเนี่ยของกินเยอะร้านกาแฟก็น่าจะเยอะเหมือนกันถ้าเกิดมาก็ลอง หารีวิวดูนะคะเพราะว่าที่เราพาไปก็มีแค่3ที่วันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนลาไปก่อนคำพูดเป็นรายการมากเลย
<laughs>
<laughs> บ๊ายบาย
ไปครับบ๊ายบาย
เจอกันเจอกันเจอกัน